ฮัลโหลนะทุกคน วันนี้มาสร้างกระต่ายเด็กดีในมินิเวิลด์ เพื่อนๆทุกคนอยากได้ไหม ขอดูต่อไปถ้าคุณอยากได้ไม่พูดเยอะเริ่มเลย คลายมาใช่ไหม ถ้าคุณยังอยากเรียนหนึ่งหนึ่งก็มาติดตามช่องของฉันแล้วฉันจะส่งให้ทุกคน